นรงค์
นอนใช่ไหมเพคะ
แม่นม แม่นมวันนา
ทหารณรงค์ ท่านมีธุระอะไรด่วนหรือเปล่า ถึงมาหาเรา ถึงตำหนักส่วนพระองค์เลย
ข้าต้องขอโทษด้วย ที่มารบกวนแม่นม ไอ้เมื่อเช้านี้ ข้านะอุ้มราชบุตร ทำให้ต้องส่งเสียงร้อง ยังมองพระพักไม่เต็มตา ก็ที่มาหามารบกวนข้าก็อยากจะขออุ้มอีกสักครั้ง
เดี๋ยว ท่านหานรงค์ท่านมือไม้หนักแบบนี้เราเกรงว่า องค์ราชบุตรจะตกใจจะขวัญเสียอีกนะสิ
นี่แม่นมข้านะให้สัญญาเลยนะ ไอ้อุ้มครั้งนี้เนี่ยข้าจะอุ้มให้เบาไม้เบามือที่สุดจะไม่ให้ส่งเสียงร้องแม้แต่แอะเดียว
แน่ใจนะท่านหานรงค์
แน่ใจสิ
ดูซิองค์ราชบุตรกำลังหลับเลยก็ได้จ้ะแต่ต้องเบาไม้เบามือนะ
ไม่ต้องห่วง โอ้โห แม่ เห็นเต็มตาสักที ไฟฝีขี้แมลงวัน แม่นม ไม่ยามที่ข้าได้อุ้มองค์ราชบุตร ก็อดนึกถึงลูกข้าไม่ได้นี่ข้ามีลูกแล้วนะ
ท่านมีลูก
ใช่แล้ว
เป็นลูกหญิงหรือว่าลูกชายกันเล่า
ก็เป็นลูกชายนะสิ
เป็นลูกชาย
ที่สำคัญที่สุดนะเกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกับองค์ราชบุตรเลยละ
เป็นความจริงเลยคะนรงค์
แล้วนี่มันยิ่งไปกว่านั้นไฟฝีขี้แมลงวันถึง2จุดหางตาด้านซ้ายก็ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ
โถดูซิท่านหานรงค์ คงจะเป็นบุญของลูกชายท่านสินะที่เกิดวันเดียวปีเดียวและที่สำคัญยังมีไฟฝีขี้แมลงวันตำแหน่งเดียวกับองค์ราชบุตรเป็นบุญของลูกท่านจริงๆเลย
ข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นบุญหรือบาปเหมือนกัน เมื่อยามที่ลูกก็คลอดออกมา เมียรักของข้าก็ได้สิ้นลมตายจากไป ก่อนที่เมียจะตาย ได้สั่งเสียเอาไว้ว่า เลี้ยงลูกให้เป็นใหญ่เป็นโตที่สุดในแผ่นดิน ฉันก็รับปากเมียไปแต่ข้าก็ยังไม่รู้ ว่าจะทำวิธีใดให้ลูกเป็นใหญ่ จนมาวันนี้ เห็นหน้าองค์ราชบุตร ข้าก็คิดแผนการดีๆออก พอจะรู้แล้วว่าวิธีไหนจะผลักดันให้ลูกข้าเป็นใหญ่ แม่นม ข้าต้องรบกวนแม่นมด้วย มีข้อเสนอดีๆมายื่นให้ แม่นมร่วมมือกับฉัน เอาไอ้เด็กคนนี้ออกจากแผ่นดินนี้ไป แล้วส่วนข้าจะเอาลูกข้าขึ้นแทนองค์ราชบุตร
หยุดเดี๋ยวนี้นะคะนรงค์ หยุด แล้วก็ใช้สติ สิ่งที่ท่านพูดมาเมื่อสักครู่ หากแม้ว่าท่าน พูดเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เราไม่นมวันนา จะไม่ถือสาในคำพูดของท่าน แต่ถ้าหากแม้ว่าสิ่งที่ท่านพูด มันทำให้ความโลภบังงอบครอบงำจิตใจของท่านเหลือเกิน เราไม่นงวันนา ไม่มีวันทำตามที่ท่านสั่งเลยค่ะเอาราชบุตรขึ้นมา
มึงอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากก็บอกแล้วไง มึงแค่เอาไอ้เด็กคนนี้ออกจากแผ่นดินนี้ไปกูจะเอาลูกกูขึ้นเป็นใหญ่มึงอยากได้อะไรมึงก็บอกกูมาสิ
ไอ้หาตลก ทำไม บุญคุณข้าแดงแกงเรือง ของพระองค์ท่านเพชรเพชรา ที่มาล่าล้ำกะลาหัวจนถึงทุกวันนี้ ไม่เคยสำนึกบุญคุณพระองค์บ้างเลยหรือยังไง กูจะบอกเลยให้รู้ ต่อให้กูต้องตาย กูก็ไม่มีวันร่วมมือกับมึง เอาราชบุตรขึ้นมาดิ
มึงฟังกูเลยอีแม่นม บุญคุณอย่างนั้นเหรอ บุญคุณมันแดกได้ไหม ฮะเงินทองเท่านั้นที่แดกได้กูก็เห็นเขาในคุณกันทั้งนั้นน่ะมึงแค่เอาไอ้เด็กคนนี้ออกจากแผ่นดินไปไง
มึงรู้ไหม สัตว์ มันใช้เวลาหลายร้อยล้านพันปี กว่าจะวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ แต่มนุษย์อย่างมึง ใช้เวลาไม่ถึงนาที ก็เปลี่ยนกันเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกูไม่มีวันร่วมมือกับมึงเอาราชบุตรขึ้นมาดิ
อีแม่นม มึงจับไว้ มึงฟังกูเลย มึงไม่ได้สิทธิ์ต่อรองกับกู สิ่งเดียวที่มึงต้องทำเอาไอ้เด็กคนนี้ออกจากแผ่นดินนี้ไป ลูกกูจะขึ้นเป็นใหญ่มึงจะทำหรือไม่ทำ
กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ทำ
มึงไม่ทำไอ้เด็กคนนี้ตาย
ผลสุดท้ายแม่นมก็ทนดูการกระทำของหานณรงค์ไม่ได้ ต้องเข้าไปขวาง
ยอมก็ดี สำหรับโอรสจอมเจ้าให้มึงพาเข้า พงไพ ส่วนลูกของกู จะเป็นใหญ่ อยู่ที่ไหน เมืองหลวง ส่วนตัวกู หานลงค์จะพาลูกส่งขึ้นฟ้า ให้แท้พระโอรสา อยู่บนฟ้า แดนสวงเมื่อเกิดในฟ้า เดียวกัน ห้ามมีตะวันสองดวง
ไม่ได้เกิด มันจะแรงขนาดนี้
ถ้ามึงไม่อยากตายมึงรักไอ้เด็กคนนี้มึงก็ฟังกู ขัดขืน
ฉันวันนาแม่นง ถูกเหยียบแทบจมธรณี
รีบไปซะ
เพราะมัน บังคับข่มขี ฉันสุดที่ จะทวง มันจะเปลี่ยน ลูกเจ้า บางครั้งเรา จะฆ่า เป็นห่วงแต่อรสา ต้องยืนน้ำตา ไรร่วง เป็นห่วงโอรสจริงๆนมรักเหนือสิ่ง ทั้งปวง
ถ้ามึงรักมันไปแล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก
พี่หาได้หรอ คนแล้ว ทำไมถึงทำแบบ